ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ เพื่อขอเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่หนึ่ง วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของนายสงวนชุมวัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเชียงทูน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองเชียงทูน ตำบลหนองเชียงทูน อำเภอปางกู่ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษ เขต สาม จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบแปด คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ของนายสงวนชุมวัน ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองเชียงทูน วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษาและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม ตามบริบทของสถานศึกษา และความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ผลงานสถานศึกษาและบุคลากรทางการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองเชียงทูนได้รับรางวัลบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้รายงานผลตัวชี้วัดตามคำรับรองการปฏิบัติราชการ ตามโครงการพัฒนาระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาช่วง สิบสอง เดือนหลัง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำดับที่ ยี่สิบเก้า ได้รับรางวัลการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การประกวดวาดภาพโครงการ ประกวดวาดภาพส่งเสริมวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่น นายปรีชาเทระคา ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ดีเด่น เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขัน การประกวดวาดภาพระบายสี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด นางสาวกัญจนพรจำนิน ครูผู้ฝึกสอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเขียนภาพไทยประเพณี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดร้อยเอ็ด ด้านที่สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการติดตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอน สร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม ด้านการบริหาร การเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และการเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ด้านที่ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ องค์ประกอบที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โรงเรียนบ้านหนองเชียงทูนนำนวัตกรรมประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ในเรื่อง ความปลอดภัยของนักเรียน สถานศึกษามีแผนความปลอดภัยตามบริบทของสถานศึกษา โดยมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดรอบบริเวณโรงเรียน เพื่อให้นักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับความคุ้มครอง ดูแลให้มีความปลอดภัย องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวม